2. ทุติยวรรค หมวดที่ 2 1. สนังกุมารสูตร ว่าด้วยสนังกุมารพรหม ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำสัปปินี เขตกรุงราชคฤห์ ครั้นเมื่อราตรีผ่านไป สนังกุมารพรหมมีวรรณะงดงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีให้สว่างทั่วฝั่งแม่น้ำสัปปินี เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่สมควร ได้กล่าวคาถานี้ในที่ประทับของพระผู้มีพระภาคว่า ในหมู่ชนที่ถือตระกูลเป็นใหญ่ กษัตริย์จัดว่าประเสริฐที่สุด ส่วนท่านผู้เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ จัดว่าประเสริฐที่สุดในหมู่เทวดาและมนุษย์ สนางกุมารพรหมครั้นกราบทูลคำนี้แล้ว พระศาสดาทรงพอพระทัย ครั้งนั้นสนางกุมารพรหมทราบว่า พระศาสดาของเราทรงพอพระทัยแล้ว จึงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วหายตัวไปณที่นั้นเอง สนางกุมารสูตรที่ 1 จบ 2. เทวทัตตสูตร ว่าด้วยพระเทวทัต ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิจกูฏ เขตกรุงราชคฤห์ เมื่อพระเทวทัตจากไปไม่นาน ครั้นเมื่อราตรีผ่านไป ท้าวสหัมบดีพรหมมีวรรณะงดงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีให้สว่างทั่วภูเขาคิจกูฏ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่หน้าที่สมควร ปรารภพระเทวทัตได้กล่าวคาถานี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคว่า สักการะย่อมฆ่าบุรุษชั่ว เหมือนผลกล้วยฆ่าต้นกล้วย ขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ ดอกอ้อฆ่าต้นอ้อ ลูกม้าอัสดรฆ่าแม่ม้าฉะนั้น เทวทัตตสูตรที่ 2 จบ 3. อันทกวินทสูตร ว่าด้วยเรื่องอันทกวินทคาม สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณอันทกวินทคาม แคว้นมคธ สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคประทับนั่งอยู่ในที่แจ้ง ในราตรีอันมืดมิดและฝนกำลังตกประปรายอยู่ ครั้นเมื่อราตรีผ่านไป ท้าวสหัมบดีพรหมมีวรรณะงดงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีให้สว่างทั่วอันทกวินทคาม เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่สมควร ได้กล่าวคาถาเหล่านี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคว่า ภิกษุพึงอาศัยที่นอนและที่นั่งอันสงัด พึงประพฤติเพื่อความหลุดพ้นจากสังโยชน์ ถ้าภิกษุไม่ประสบความยินดีในที่นั้น พึงมีสติมีปัญญาเครื่องบริหาร อยู่ในท่ามกลางสงฆ์ ภิกษุเมื่อเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับตระกูล พึงมีปัญญาเครื่องบริหาร คุ้มครองอินทรีย์ พึงอาศัยที่นอนที่นั่งอันสงัด พ้นจากภัยน้อมไปในอภัย ภิกษุถึงนั่งอยู่ในที่ที่มีสัตว์เลื้อยคลานอันน่ากลัว สายฟ้าแลบแปลปราบ ฉวัดเฉวียน ฝนตกในราตรีอันมืดมิด ก็ปราศจากความขนพองสยองเกล้า ข้าพระองค์กลัวมุสาวาทจึงไม่อาจคำนวณด้วยใจของข้าพระองค์ได้ว่า เรื่องนี้ข้าพระองค์ได้เห็นแล้วแน่ ข้าพระองค์ไม่กล่าวว่า ในเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ ในเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ ในพรหมจรรย์หนึ่งมีพระขีณาสพผู้ละความตายได้1,000 รูป พระเสขะมากกว่า500 รูป ไป10 รูปบ้าง100 รูปบ้าง และผู้ถึงกระแสนิพพานทั้งหมดไม่ไปสู่เดรัจฉานภูมิ ส่วนหมู่สัตว์นอกนี้ล้วนเป็นผู้มีส่วนได้รับผลบุญ อันทกวินทสูตรที่3จบ 4. อรุณวตีสูตร ว่าด้วยเรื่องเมืองอรุณวดี สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสดังนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว มีพระราชาพระนามว่าอรุณ ราชธานีของพระเจ้าอรุณชื่อว่าอรุณวดี พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี ทรงเข้าไปอาศัยอรุณวดีราชธานีประทับอยู่ อันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี ได้มีคู่พระสาวกนามว่าอภิภูและสัมภวะ เป็นคู่พระสาวกชั้นดีเลิศ ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี รับสั่งเรียกอภิภูภิกษุมาตรัสว่า พราหมณ์มาเถิด เราจะเข้าไปพรหมโลกชั้นใดชั้นหนึ่งชั่วเวลาหนึ่ง จนกว่าจะถึงเวลาฉันภัตตาหาร ภิกษุทั้งหลาย อภิภูภิกษุทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี และอภิภูภิกษุ ได้หายตัวจากอรุณวดีราชธานี ไปปรากฏในพรหมโลกนั้น เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลัง เหยียดแขนออกหรือคู่แขนเข้าฉะนั้น ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี รับสั่งเรียกอภิภูภิกษุมาตรัสว่า พราหมณ์ ธรรมิกถาจงปรากฏชัดแก่พรหม พรหมบริษัทและพรหมปริสัชชะทั้งหลายเถิด อภิภูภิกษุทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ได้ชี้แจงให้พรหม พรหมบริษัท และพรหมปริสัชชะทั้งหลายเห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริง ด้วยธรรมีกถาแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่าในกาลนั้น พรหม พรหมบริษัท และพรหมปริสัชชะทั้งหลาย ยกโทษติเตียนโพลธนาว่า ท่านผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ ก็เมื่อพระศาสดาประทับอยู่เฉพาะหน้า เพราะเหตุไรพระสาวกจึงแสดงธรรม ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี ตรัสกับอภิภูภิกษุว่า ดูก่อนพราหมณ์ พรหม พรหมบริษัท และพรหมปริสัชชะเหล่านั้นพากันติเตียนว่า ท่านผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ ก็เมื่อพระศาสดาประทับอยู่เฉพาะหน้า เพราะเหตุไรพระสาวกจึงแสดงธรรม พราหมณ์ถ้าอย่างนั้น เธอจงให้พรหม พรหมบริษัท และพรหมปริสัชชะทั้งหลายสลดใจให้ยิ่งขึ้นไปกว่า อภิภูภิกษุทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ปรากฏกายแสดงธรรมบ้าง ไม่ปรากฏกายแสดงธรรมบ้าง ปรากฏกายท่อนล่าง ไม่ปรากฏกายท่อนบนแสดงธรรมบ้าง ปรากฏกายท่อนบน ไม่ปรากฏกายท่อนล่างแสดงธรรมบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่าในกาลนั้น พรหม พรหมบริษัท และพรหมปริสัชชะทั้งหลาย ได้มีจิตอัศจรรย์เกิดขึ้นว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ความที่สมณะเป็นผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ครั้งนั้นอภิภูภิกษุได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขีดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ย่อมทราบข้าพระองค์เป็นผู้กล่าววาจาเห็นปานนี้ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เราอยู่ที่พรหมโลกสามารถยังหมื่นโลกธาตุให้รู้แจ้งด้วยเสียงได้ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขีตรัสว่า พราหมณ์เป็นการของเธอ พราหมณ์เป็นการของเธอที่เธอยืนอยู่ที่พรหมโลกพึงยังหมื่นโลกธาตุให้รู้แจ้งด้วยเสียงได้ อภิภูภิกษุทูลรับสนองพระดำรัสแล้วยืนอยู่ในพรหมโลกได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า ท่านทั้งหลายจงปรารภความเพียรจงทำความเพียรอย่าหยุดยั้ง จงประกอบความเพียรในพระพุทธศาสนาจงกำจัดกองทัพแห่งมัจจุ เหมือนช้างกำจัดเรือนต้นอ้อฉะนั้น ผู้ที่ไม่ประมาทอยู่ในพระธรรมวินัยนี้ และการเวียนว่ายตายเกิดแล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขีและอภิภูภิกษุ ยังพรหมพรหมบริษัทและพรหมปริสัชชะทั้งหลายให้สลดใจแล้ว ได้หายตัวจากพรหมโลกนั้นไปปรากฏในอรุณวดีราชธานี ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขี รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่ออภิภูภิกษุยืนอยู่ในพรหมโลกกล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ เธอทั้งหลายได้ยินหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า เมื่ออภิภูภิกษุอยู่ในพรหมโลกกล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยินแล้วพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขีตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลายก็เมื่ออภิภูภิกษุยืนอยู่ในพรหมโลกกล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ เธอทั้งหลายได้ยินว่าอย่างไร ภิกษุทั้งหลายทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่ออภิภูภิกษุยืนอยู่ในพรหมโลกกล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยินอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงปรารภความเพียรจงทำความเพียรอย่าหยุดยั้ง จงประกอบความเพียรในพระพุทธศาสนาจงกำจัดกองทัพแห่งมัจจุ เหมือนช้างกำจัดเรือนต้นอ้อฉะนั้น ผู้ที่ไม่ประมาทอยู่ในพระธรรมวินัยนี้ ละการเวียนว่ายตายเกิดแล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เมื่ออภิภูภิกษุยืนกล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ในพรหมโลก ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยินแล้วอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขีตรัสว่า ดีละดีละภิกษุทั้งหลาย ดีนักภิกษุทั้งหลาย เมื่ออภิภูภิกษุยืนกล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ในพรหมโลก เธอทั้งหลายได้ยินแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพุทธพจน์นี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค อรุณวตีสูตรที่สี่จบ 5. ปรินิพพานสูตรว่าด้วยการปรินิพพาน สมัยหนึ่งในเวลาใกล้ปรินิพพานพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ระหว่างต้นไม้สาละทั้งคู่ป่าสาลวัน สถานที่แวะพักของมลกษัตริย์ทั้งหลายเขตกรุงกุสินารา ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิด นี้เป็นพระวาจาครั้งสุดท้ายของพระตถาคต ต่อจากนั้นพระผู้มีพระภาค ทรงเข้าปฐมฌานออกจากปฐมฌานทรงเข้าทุติยฌานออกจากทุติยฌาน ทรงเข้าตติยฌานออกจากตติยฌาน ทรงเข้าจตุตถฌานออกจากจตุตถฌาน ทรงเข้าอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ออกจากอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ทรงเข้าวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ออกจากวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ทรงเข้าอากินจัญญายตนะสมาบัติ ออกจากอากินจัญญายตนะสมาบัติ ทรงเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ ออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธ ทรงเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ทรงเข้าอากินจัญญายตนะสมาบัติ ออกจากอากินจัญญายตนะสมาบัติ ทรงเข้าวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ออกจากวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ทรงเข้าอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ออกจากอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ทรงเข้าจตุตถฌานออกจากจตุตถฌาน ทรงเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌาน ทรงเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌาน ทรงเข้าปฐมฌาน ออกจากปฐมฌาน ทรงเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌาน ทรงเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌาน ทรงเข้าจตุตฌาน ออกจากจตุตฌานแล้วได้ปรินิพพานในลำดับ เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จปรินิพพาน ท้าวสหัมบดีพรหมได้กล่าวคาถาพร้อมกับการเสด็จปรินิพพานว่า สรรพสัตว์จะต้องทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลก พระศาสดาผู้หาใครเปรียบเทียบไม่ได้ในโลก ผู้เข้าถึงสภาวะตามเป็นจริง ผู้บรรลุพละธรรม ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบเช่นนี้ ก็ยังเสด็จปรินิพพานได้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จปรินิพพาน ท้าวสักกะจอมเทพได้ตรัสคาถาพร้อมกับการเสด็จปรินิพพานว่า สังขารทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบระงับสังขารเหล่านั้นเป็นความสุข เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จปรินิพพาน ท่านพระอานนท์ได้กล่าวคาถาพร้อมกับการเสด็จปรินิพพานว่า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระอาการอันล้ำเลิศทุกอย่างเสด็จปรินิพพานแล้ว ในกาลนั้นได้เกิดเหตุน่าอัศจรรย์ขนพองสยองเกล้า เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จปรินิพพาน ท่านพระอนุรุทธะได้กล่าวคาถา พร้อมกับการเสด็จปรินิพพานว่า ลมหายใจเข้าลมหายใจออกของพระผู้มีพระภาคผู้มีพระทัยมั่นคงผู้คงที่ไม่มีแล้ว พระมุนีผู้ไม่หวั่นไหวมุ่งใฝ่สันติ มีพระจักษุเสด็จปรินิพพานแล้ว พระองค์ผู้มีพระทัยไม่หดหู่ทรงอดกลั้นเวทนาไว้ได้ มีพระทัยหลุดพ้นแล้ว ดุจดวงประทีปที่โชติช่วงดับไปฉะนั้น ปรินิพพานสูตรที่5จบ วรรคที่2จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. สนังกุมารสูตร 2. เทวทัตตสูตร 3. อันทกวินทสูตร 4. อรุณวตีสูตร 5. ปรินิพพานสูตร พรหมสังยุตจบบริบูรณ์ รวมพระสูตรที่มีในสังยุตนี้คือ 1. พรหมายาจนะสูตร 2. คารวะสูตร 3. พรหมเทวสูตร 4. ภกะสูตร 5. อปราทิฐิสูตร 6. ปมาทสูตร 7. โกกาลิกะสูตร 8. กตะโมรกะติสกะสูตร 9. ตุทุพรหมสูตร 10. โกกาลิกะสูตร 11. สนังกุมารสูตร 12. เทวทัตตสูตร 13. อันทกวินทสูตร 14. อรุณวตีสูตร 15. ปรินิพพานสูตร